ผมลบไปเกือบหกร้อยคลิปอืม
ลบไป หกร้อย คลิป
คลิปเก่านะใช่หกร้อยกว่าคลิป คลิปที่ผมรู้สึกว่ามันเอ้ยมันไม่ใช่ความจริงอ่ะมันมันตั้งปกเวอร์ไปอ่ะตั้งชื่อเวอร์ไปอย่างเนี้ย
อา อันนี้ผมอาจจะไม่ตามคุณละเอียด คุณลบไป หกร้อย คลิปเลยเหรอ?
ใช่กับตอนนี้เหลือสี่ร้อยกว่าคลิปแต่ก่อนพันกว่าคลิปนะอืมตอนนี้เหลือสี่ร้อยคลิปแล้วอ่ะสมมุติมันจะมีคลิปดังๆกินแซลมอนอย่างเนี้ย
อา
โอ้ยได้เล่าครั้งแรกนะเนี่ยคือผมลบออกนะยี่สิบกว่าล้านวิวอะทุกวันนี้คนก็ยังดูแต่ว่าผมลบออกใช่เพราะว่าคนดูส่วนใหญ่เป็นเด็กอืมแล้วคำพูดหรือการกระทำผมอะไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่
อืม
ทำเสียงเซ็กซี่บ้างคลิปนี้ไม่ใช่คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ <laughs> เห็นเด็กทำตาม
อา
ตอนไปข้างนอกเองเนี่ย
เป็นเพราะคนที่อยู่ข้างในเราเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหม
อืม
ในตัวเรา
เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วยผมผมก็ดูก็รู้สึกว่าโหนี่มันยิ่งกว่าพรสวรรค์ <laughs> แบบดูไม่ไหวอะมัน
อา
มันเกินไปอะไรอย่างเนี้ยใช่
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าคนลบคลิปใน
เออ
YouTube ที่มีคนวิว ยี่สิบ กว่าล้านวิวนะ
อ่าใช่ครับลบไปเลยยี่สิบกว่าล้านวิว เอ เอส เอ็ม อาร์ หลายคลิปก็ลบออกครับที่มันยอดวิวเยอะๆทั้งนั้นนะลบออกเพราะว่าอะไรที่มันแรกๆดีกว่าสกปรกไปอะไรอย่างเนี้ยอืมแต่ผมเชื่อมันจะมีลบเพิ่มอีกนะ
อืม
อืมอาจจะวันหนึ่งอาจจะไม่มีคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ เก่าๆเลยก็ได้ผมก็ใช้สติพิจารณานะว่าเราไม่ได้ลบเพราะเราไม่ได้ชอบนะแต่เราแค่ลบเพราะว่ามันมีโทษของมันที่จะเกิดอย่างเนี้ยครับใช่
ครับ เหมือนที่เราบอกว่าเด็กทำตาม และบางเรื่องไม่น่าดี
ใช่ใช่ครับมันก็ไม่ดีเอ้ยภาษาอย่างนั้นมันก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่คือเด็กๆมันอาจจะชอบแต่ว่าผู้ใหญ่ที่เดินผ่านมาเห็นเด็กดูอะไรอย่างเนี้ยเขาก็อาจจะอกุศลด้วย
อืม
ใช่ผมมองเข้าไปลึกไงว่ามันจะมีเหตุอื่นนะที่อาจจะไม่ใช่แค่ความสนุกของเด็กหรอกแต่มันจะมีคนเกลียดเพิ่มมาด้วย
อา
ใช่ตอนนั้นคนดูยี่สิบล้านก็จริงแต่ว่ามีมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบครับ
ครับ
ใช่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบไม่ชอบแบบกินสกปรก
ครับ
พูดหยาบนะทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางกลุ่มก็ไม่ชอบ
อืม
ผมก็เลยแบบพิจารณาว่าอ๋อจริงๆอ่ะ YouTube อ่ะคนมันไม่ชอบอ่ะมันเพราะมันก็มีเหตุผลของมันนะคนไม่คนไม่ชอบไม่ได้อยู่ดีๆโผล่ขึ้นมานะเดี๋ยวมันเป็นการกระทำที่สะสมไว้
อืม
ในอดีตที่มันทำ
ครับ
บางคนอาจจะเกลียดฉากนี้ก
ครับ
็เลยอคติทันทีเลยโอ้ยช่องนี้แบบ
อาๆ กลายเป็นภาพนี้จำไปแล้วว่านี่คือแบบนี้
อืม ใช่ใช่รอรอมันโดนอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวจะไปเหยียบซ้ำอืมซึ่งผมเห็นในวงการนี้เยอะมากนะ
อา อืม
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าเกิดเพราะอะไร <laughs> ส่วนใหญ่คิดว่าปัญหานี้มันก็มีแค่นี้ไม่ใช่หรอกมันเป็นการกระทำที่ผ่านมาใช่วันหนึ่งมันระเบิดขึ้นมาอย่างเนี้ย
อืม
อืม